สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ จะมารีวิวการดูดไขมันและทำซิกแพคหลังทำสองเดือนครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมหุ่นของผมค่อนข้างจะเละเลย พังมาจากการลดไขมันแบบผิดวิธี การอดอาหารเอยหรือว่าแบบออกกำลังกายแบบหนักไม่มีความรู้เลย จนน้ำหนักผมลดฮวบลงตรงท้องน้อยครับ มันย้วยย้วยหย่อนหย่อนเฮ้ยทำไมมันไม่เต่งตึงเลย ผมมาสังเกตเองว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้ว เลยหันมาพึ่งเอมาราครับ จากที่ผมได้คุยกับหมอไอซ์ก่อนที่ผมจะเริ่มทำหัตถการ หมอไอซ์เป็นคนที่แนะนำดีมาก หลังจากที่ทำออกมาเสร็จแล้วนะครับ ผลที่ได้ก็โอ้ ตาม ref เป๊ะเลยครับ หมอไอซ์ค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกของคนไข้เนาะ เป็นรูปแบบไหนเขาก็จะทำให้แบบนั้นไม่เกินเลยกว่านั้นแน่นอนครับผม After Care ที่ผมทำก็จะเป็นเลเซอร์ Pico นะครับฉายแสงลดบวม นวดยกกระชับ ผมชอบที่สุดเนี่ยว่ามีพี่ๆช่วยให้เราไม่เหงา ค่อนข้างชอบนี้มาก บริการดีมากครับผม เหตุผลที่เลือกที่จะปั้นอันนี้นะครับ มันสามารถแก้ไขผิวหนังหย่อนยานได้ทำให้มันติดตึงได้ นวัตกรรม J Plasma ผมค่อนข้างน่าสนใจเลยลองทำดู ที่ผมดูๆอ่ะมีแค่คลินิกนี้ครับทำ J Plasma พร้อมกับดูดไขมันไปด้วย ผลลัพธ์หลังทำที่เห็นตัวเองในกระจกครั้งแรกเลยนะ พอใจเลยลอนซิกแพคขึ้นสวยมาก เป็นธรรมชาติเลยผมว่ามันแบบ ว้าว Amazing สุดๆ การทำหัตถการดูดไขมันเนี่ยเจ็บใช่ไหม มันต้องพักฟื้นนานแค่ไหน ผมพูดตรงๆว่ามันไม่เจ็บเลย แล้วก็พักฟื้นไม่นานเลย อยากจะแนะนำคนที่อยากจะมาทำนะครับ ลองมาปรึกษาก่อนนะครับ